ออกมาดิเดี๋ยวก็โดนเขาตักไปหรอก <laughs> ครับคนขับใจดีนะวันนี้ผมเอาคันเล็กมาใส่ อันนี้เครื่องไดเล็กนะ ไปแล้วครับผม นิ่มๆครับผมนิ่ม นิ่มๆไปแล้ว ครับตอนนี้หัวปลาดุกนะหัวปลาดุกข้างหลังสีขาวนั้นนะ พบกันกับหัวปลาดุกนะข้างหลังสีขาวอะ ข้างหน้าสีน้ำเงินนะข้างหน้านี่เป็นเครื่องธรรมดานะ แต่ข้างหลังนั้น24 common rail นะครับ240หัวคอม ครับกับหัวปลาดุกนะสวยแบบดุๆกับสวยแบบใสๆ ครับ กับเจ้าแคทนะครับตัว 313B ใส่ไปแล้ว24แล้ว24โบแล้ว24 common rail นะ ข้างในนี่งาน custom มาผ้ากำมะหยี่ด้วยคันนี้นะ ผมได้3เที่ยวแล้วเที่ยวนี้เที่ยวที่3นะครับ มาแล้วมาแล้วออกตัวมาแล้ว240เรียกมา ผมขวางทางคนเปล่าวะ ทำไมนะ ไปแล้วครับ240เครื่องเดิม นะ แต่ท่อปู้นะเครื่องเดิม ไปแล้วครับ งานในบ่อ ตามมาดูอีกคันหนึ่งครับกับเจ้า หัวปลาดุกคันนี้นะ กลับรถก่อนกลับรถก่อน